<laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ามันยังไงเนาะ เอาละครับเพื่อนๆครับ วันนี้สิ่งที่อยากจะแบ่งปันและก็เล่าเรื่องกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ ไลฟ์สไตล์แบบพิเศษ ว่า ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมศิระศิรกุลวณิชนะครับหรือ tomsirakul นะครับก็วันนี้เรื่องราวที่อยากจะชวนคุยครับแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะวันนี้ก็คือ ทำธุรกิจส่วนตัวครับต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับเอาละครับอยากทำธุรกิจส่วนตัวต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับมาเช็ค10นะฮะ10ข้อนี้ให้ไวนะไปต่อหรือว่ารอก่อน <laughs> ครับมาดูกันนะฮะ ครับธุรกิจส่วนตัวไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินฝันนะครับแต่ก็อย่าลืม checklist 10 ข้อต่อไปนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับหากคิดจะควักเงินสักก้อนมาลงทุนเปิดทำธุรกิจนะครับ ธุรกิจ นะฮะมนุษย์เงินเดือนจำนวนมากครับฝันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็แน่นอนแล้วครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่สิ่งที่ยากก็คือจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ เพราะมีธุรกิจมากมายที่จะต้องขาดทุนที่ปิดกิจการนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีด้วยแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสสำเร็จก็ยิ่งน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นครับก่อนจะลุยทำตามความฝันเนี่ยมาเช็คกันก่อนว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังนะครับ ข้อที่1ครับถามตัวเองให้แน่ใจว่าอยากทำธุรกิจจริงไหม ธุรกิจส่วนตัว นะครับคำถามที่ควรตอบให้ได้ก็คือมัน คือคุณมั่นใจแล้วใช่ไหมว่ารักที่จะทำธุรกิจนี้นะครับและก็มันคือความฝันของคุณจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำนะครับหรือว่าเห็นคนอื่นทำแล้วรวยก็อยากจะทำตามบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นครับคุณจะไม่จริงจังแล้วเมื่อเจออุปสรรคปัญหาอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยคุณก็จะยอมแพ้ได้ง่ายๆ นะครับซึ่งต่างจากการทำด้วยความรักนะครับสิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้เราไม่ท้อนะฮะสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้นะครับดังนั้นครับถามใจตัวเองดีๆซะก่อนนะครับ 2. เข้าใจในธุรกิจที่จะทำดีพอหรือยัง ครับความรักอย่างเดียวไม่พอนะครับแต่คุณต้องเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆด้วยนะฮะเจ้าของธุรกิจที่ดีเนี่ยนะครับจึงควรมีทั้งความรักและก็ความเข้าใจในสิ่งที่ทำจริงๆก็คือ ต้องรู้ให้ชัดเจนนะว่าสินค้าของเรานี่คืออะไรนะครับผลิตยังไงมีจุดเด่นที่แตกต่างจากคนอื่นไหม หากยังตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้แต่นะครับให้กลับไปฝึกฝนและก็ไปหาความรู้ก่อนจะดีกว่านะครับ 3. รู้และเข้าใจลูกค้า ลูกค้าคือใคร ลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนนะครับ และลูกค้าของเราเนี่ยพร้อมที่จะควักเงินซื้อสินค้าของเราเลยหรือเปล่านะครับ สินค้าของเราจำเป็นกับเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ วิเคราะห์และก็ศึกษาให้ดีๆนะฮะ เพราะรู้ไหมครับว่าแม้สินค้าจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าไม่มีคนซื้อนะฮะ ไม่ได้ตอบโจทย์ตลาดนะครับ สุดท้ายแล้วธุรกิจก็ไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยนะครับว่าถ้าอยากให้ธุรกิจไปไกลเนี่ยนะครับ ลูกค้าสำคัญที่สุดนะฮะ 4. ความรู้ธุรกิจพื้นฐานต้องมีครับ สิ่งสำคัญที่เจ้าของธุรกิจขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือความรู้พื้นฐานด้านธุรกิจครับ เช่น การทำบัญชีนะครับ การตลาด ภาษีนะครับ รวมไปถึงการบริหารจัดการบุคคลนะครับ อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่สำคัญนะครับ จริงอยู่ครับ แม้จะจ้างคนอื่นมาทำแทนนี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจมันเลย โอกาสทำธุรกิจให้สำเร็จเนี่ยโอ้โหยากเลยนะฮะ โอกาสที่ธุรกิจจะไปไม่รอดเนี่ยบอกเลยว่าสูงนะฮะ <laughs> ข้อที่ 5 ครับ เงินทุนพร้อมไหม ถ้าเชื่อว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เงินทุนล่ะครับ พร้อมหรือยัง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะในการทำธุรกิจก็ว่าได้ครับ ดังนั้นครับวางแผนให้ดีๆ ว่าจะหาเงินทุนมาจากไหนนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งวู่วามนะครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ กู้ธนาคารมาลงทุนสามารถทำได้ แต่ช่วงเริ่มต้นนะฮะพยายามเป็นหนี้ให้น้อยที่สุดไว้จะดีกว่านะฮะ พยายามใช้ไอเดียเยอะๆนะฮะช่วงเริ่มต้นใช้ไอเดียเยอะๆอย่าเพิ่งไปใช้เงินเยอะนะฮะแต่ต้องคิดเรื่องพวกนี้ไว้ให้ดีนะครับทำการบ้านนะทำการบ้าน <laughs> 6ข้อ6ครับลาออกตอนไหนเอาละครับธุรกิจส่วนตัวนะครับนะตัวเป้งเลยเนาะ <laughs> ครับลาออกตอนไหนหากมีงานประจำอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเลยครับคืออย่ารีบร้อนลาออกถ้ายังไม่มั่นใจว่าธุรกิจจะเดินต่อไปได้แบบมั่นคงเพราะฉะนั้นครับช่วงเริ่มต้นเดี๋ยวนะฮะควรทำควบคู่ไปพร้อมๆกันก่อนเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับจนเมื่อถึงวันที่พร้อมแล้วค่อยลาออกตอนนั้นก็ได้นะครับข้อที่7ครับหา connection ที่ดีไว้ connection สำคัญเสมอครับในการทำธุรกิจนะฮะ connection ที่ดีเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับจะช่วยเพิ่มทั้งโอกาสทำรายได้ช่องทางขายใหม่ๆนะครับแล้วอาจจะรวมไปถึงการแตกลายไปยังธุรกิจอื่นๆนะฮะเพิ่มการเติบโตและก็ในอนาคตแบบที่เราไม่คาดคิดได้อีกด้วยนะครับ 8 ทำธุรกิจต้องมีแผน 2 การทำธุรกิจนอกจากจะต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วเนี่ยนะครับแผนสำรองก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะเพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สำเร็จได้อย่างใจหวังไปซะทั้งหมดนะครับดังนั้นครับการมีแผน2รับมือเวลาเกิดปัญหาก็จะช่วยให้เราเนี่ยผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้นนะครับ 9 อย่าล้มเลิกง่ายๆ เอาละครับเพื่อนๆครับแน่นอนเลยครับว่าการทำในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติครับมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนั่นแหละใช่ไหมแต่หากเจอความล้มเหลวแล้วต้องรีบลุกนะครับอย่ามัวแต่เสียใจแล้วก็ล้มเลิกง่ายๆเพราะคนที่จะประสบความสำเร็จครับคือคนที่นำเอาความล้มเหลวในอดีตมาเป็นประสบการณ์เพื่อทำอนาคตให้ดีกว่านะครับ ข้อที่10ครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะ <laughs> ข้อที่10ครับพัฒนาตัวเองและสินค้าตลอดเวลา ในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเทรนด์ต่างๆมาไวและก็ไปไวมากนะครับเพื่อนๆครับยิ่งเรื่องของการทำธุรกิจด้วยแล้วเนี่ยทิศทางการตลาดนะครับทิศทางตลาดเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอและก็เราต้องปรับตัวตามให้ทันด้วยนะครับ โดยการพัฒนาสินค้าให้มีความแตกต่างจากคนอื่นและก็หมั่นหาความรู้นะครับต่อยอดธุรกิจอยู่ตลอด นะทำให้สม่ำเสมอนะครับเรื่องพวกนี้สำคัญและก็จำเป็นนะครับไม่เช่นนั้นครับก็เตรียมโดนคู่แข่งอื่นๆแซงหน้าไปได้เลยนะครับ เอาละครับก็แน่นอนว่าการที่จะทำธุรกิจให้สำเร็จได้เนี่ยมันก็มีหลายองค์ประกอบมากมายนะครับนะใช่ไหมฮะแต่การเตรียมตัวเองให้พร้อมมากที่สุดก่อน ตัดสินใจลงมือทำธุรกิจครับเนี่ยก็จะช่วยให้เรา นะประสบความสำเร็จได้เร็วเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นจริงมีโอกาสเป็นจริงได้มากขึ้นนะครับมีความเป็นไปได้สูงขึ้นนะครับครับก็ทำการบ้านที่ดีนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับขอให้เป็นเศรษฐีเงินล้านทุกท่านครับสวัสดีครับ